หลายคนที่ใช้งาน Windows 10 Windows 11 มีปัญหากับการอัปเดต Windows นะครับ บางทีคอมเราสเปคมันไม่ได้สูงนะครับ แล้วอัปเดต Windows แล้วเครื่องมันช้านะ เราสามารถนะครับเลื่อนการอัปเดตได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันครับ ปกตินะครับเวลาเราใช้งาน Windows เนี่ย Windows ก็จะอัปเดตอยู่เป็นประจำนะครับ บางทีเราต้องใช้งานด่วนแล้วมาติดปัญหาตรง Windows Update ทำให้เครื่องของเราเนี่ยมันช้ายิ่งบางคนสเปคเครื่องไม่สูงนะครับ มันช้าเห็นไหมครับ มันอัปเดตแบบนี้นะ ให้เราเข้ามานะครับเลื่อนการอัปเดตนะครับ ให้เราคลิก Start เมนูขึ้นมาครับ ไปที่ตรงตั้งค่าหรือ Setting ครับ จากนั้นนะครับมาตรงคำว่าอัปเดตตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ คลิกตรงคำว่าอัปเดต Windows Update ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับเห็นเมนูนี้ไหมครับ Advanced Option ตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม select day ตรงนี้ครับผมก็คือเลื่อนนะครับการอัปเดต เราเลื่อนได้เรื่อยๆนะสูงสุดนะครับ35 วันนะครับ เราคลิกตรงนี้ครับ แล้วเราก็เลื่อนมาด้านล่างสุดนะครับ คือสูงสุด 35 วันทุกคน นี่นะครับ เราก็เลือกวันล่าสุดแบบนี้ครับ วันที่ 29 นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เรากด back กลับนะครับ จากนั้น Windows ก็จะหยุดการอัปเดตนะครับ เขาจะอัปเดตอีกทีก็นู่นแหละครับ วันที่29 เดือนหน้านู่นนะ แต่ถ้าใกล้จะถึงวันที่ 29 นะครับ เราก็ไปเลื่อนได้อีกนะครับ เลื่อนได้สูงสุด 35 วัน เลื่อนไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่อยากจะอัปเดต Windows นะครับผม